พี่น้องก็อยู่วัดไทรใหญ่เนาะ ใช่ไหมเขาเรียกวัดไทรใหญ่เนาะอำเภอไทรน้อย นนทบุรี คนอย่างฝั่งนั้นก็จะเป็นตลาด
สำหรับ
วันนี้อะไรนะมีอะไรนะนักร้องอ่ะ
จอดรถนะครับ
เมื่อวานพีเสดิร์ดวันนี้สอนวงสอนเพชรสอนสุพรรณโชว์เต็มวง
ทางโรงเรียนวัดใหญ่นะครับในสนามนะครับพอมีพื้นที่อยู่
เขาไม่รู้จัก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่เก้ายูกิไหทองคำ
ตลอดจน สนามพิทักษ์ สนามกีฬาพิทักษ์นนทเขตนะครับก็จะมีพื้นที่เยอะตลอดจนนะครับพื้นที่ของเอกชนนะครับพื้นที่เอกชนไปทางถนนบ้านกล้วย
พี่นุช พี่นุชมาเที่ยวงานหรือเปล่า
ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับก็เสียยี่สิบบาท
อะไรเสียยี่สิบบาท ไหว้พระเสร็จแล้วเนาะ ไหว้พระเสร็จแล้วเขาก็ออกมา คนก็เริ่มเยอะแล้วนะ หน้าผากเดินโซนหน้าผากเดินนิดนึงจ้ะ เราก็จะเดิน ข้ามถนน ไปฝั่งตลาดเนาะ ฝั่งโน้นก็คือฝั่งตลาด เขากำลังสิหาหมองขาม
มีคำว่าทองคำทองคำอยู่บ่อยๆ
นี่
ของกินเยอะเลย เกาลัดฝั่งโน้นเกาลัด
ไอ้นี่ครับไปขายทุกที่เหมือนกันนะ
เออ
ไปไหนเอาทางนี้ก่อน
ลูกชุบ เยลลี่เยลลี่ไม้
หมูกรอบ
เอ้ยไม่ใช่มาร์ชเมลโล่
หมูกรอบไปดารา
กินปะ ตีใหญ่
หางหมูไม่มีด้วย
ไส้ทอด
แพงเลย หมูกรอบ ขีดละเจ็ด
นะครับของ
ทาร์ตไข่
สำหรับคนที่ถูกนะครับคนที่ไม่ถูก
ทาร์ตไข่ โดนัท
โอ้จอ
เขาต้องไปตัด
จอแท้
จอปู จอปูเยาวราช
ไม้ละสามห้า
โรตีกรอบ อันนี้อะไรอ่ะ
ผัดไทยหอยทอดเห็นแล้วก็อยาก
ก๋วยเตี๋ยว ผัดไทยป้าดหม้อเบลอเลย ขนมจีนบุฟเฟ่
โอ้ดูปลาหมึก
โอ้ยไก่หมุนไก่หมุน
เออ
ไก่หมุนจ้า
สตรอเบอรี่กินกินขนมจีนกันไหมเรา
ร้านยำ ตัวเองอยากเหรอ
ไม่อยากแค่ถามเลย โอ้มีกระเพาะปลาด้วย แพงโคตร
กี่บาท
มาซอยไหนซอยนี้เนาะ
ได้มองหาแคบหมูเขาปะเนี่ย
รู้อยู่ ไม่มี
เดินไปทางนี้ ทอดหมึกย่าง ปังเวอร์
อืม
ไม่ใช่ปังเว้ยเฮ้ยมันปังเวอร์ ปังเยเวอร์
เหรอ
ก็มันเขียนว่าปังเวอร์ เดินก่อนเหรอ
อืม
นี่ไง
อะไร
ข้าวโพดอบเนยอ่ะที่เขาอยากกินเดี๋ยวพึ่งเดินก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อ
เออไปเอาดิ จำร้านไว้นะ
ไส้กรอกสตรอเบอรี่ ใหญ่มาก ขีดละยี่สิบสอง
ไก่ ได้ยี่สิบห้า เอ๊ะทำไมไม้มันใหญ่จัง
ลูกชิ้นใหญ่ ลูกชิ้นยักษ์มีใหญ่กว่านี้อีก
มีข้าวหลาม
ร้านข้าวหลาม ข้าวหลามจ้าพี่น้อง ไปทางไหน ของกินเยอะมาก ไม่รู้จะกินอย่าง
ยำ ยำน่ากิน
เยลลี่ เยลลี่เคียวโฮองุ่นเคียวโฮ
โอ้โหดูยำปูม้าดิ
อันนี้ยำอุ้ยน่ากินอ่ะ
อืม
เอาปะ
เท่าไหร่ดูดิสามอย่าง ผสมสามอย่างร้อยหนึ่ง ผสมสามอย่างร้อย
ไป
กินป่ะตัวเองอยาก
ไปเดินก่อน ไปย่างก่อน
กลิ่นอะไรแรงวะ
ไม่รู้
กลิ่นทุเรียนอ่ะ
น้ำพริก ขนมปังหน้านิ่ม ขนมปังหน้านิ่ม
ครับก็เจ้าหน้าที่ไฟนะครับหรือลานจอดรถบางศาลเจ้าด้วยนะครับขอ
อันเนี้ย
นี่ร้านข้าวโพดนี่ก็มี
รถเต็มแล้วนะครับศาลาฝั่งโน้น บริเวณตรงนี้ก็เกือบจะเต็มแล้วนะครับ
มันปะ
ในพื้นที่ของเอกชน
เอามันปะวสัน ร้านชื่อร้านเอามันปะ
โรงเรียนอนุบาล
กุ้งอะไรพี่หวาน
เทศบาลไทรน้อยไปประมาณห้าสิบเมตร
กุ้งหวานน่ะ เคยกินป่ะกุ้งหวานอ่ะ
นะครับตอนแรกนะครับ ก็ประมาณ
แมลง
ตลอดจนที่
ขนมไข่เต่านายอ้ำ
เออ น่ากินเนาะ ดูเขาขายดิ
ต้องถ่ายไกลๆมันร้อน ป้าพี่น้องหมุนคุงลวงคุงลวงเลย
ริมนู้นดูไหมเลาะไปอ่ะ
ไปดิ
ไป
ขนมจีบ ต้มอู้มีทุกอย่าง มีทุกอย่างจ้ะ อันนี้อะไรอ่ะ
ทอดมัน
สำหรับห้องน้ำนะครับท่านสามารถที่จะเข้ามาทางด้านในพื้นที่ของเขตวัด
เอาวะ
ของดอง
นะครับมีห้องน้ำอยู่สองส่วนสามส่วน
ก็กินไปแล้วอ่ะ
ครับที่ท่านสามารถที่จะเข้าห้องน้ำได้
มีอาหารทะลงทะเล
หลังอุโบสถนะครับหลังอุโบสถก็จะเป็นห้องน้ำแล้วนะครับ
ร้านเกาลัดเราเห็นสามสามสี่ร้านแล้ว
หลังอุโบสถแถบนู้นนะครับ ท่านเข้ามานะครับก็สามารถที่
ร้อยเดียวเอง
นะเอาป่ะ
จะใช้ได้
งานลอยกระทงต้องร้อยยี่สิบ
หรือท่านอยู่ฝั่งตรงข้ามในลาน
คนเยอะ
อาหารนะครับลานร้าน
อันนี้ไข่อะไร
ไข่ทรงเครื่อง
ค้าท่านก็สามารถเดินตรงไปภายในดูก็จะมี
เป็นตะแสบแท้พี่น้อง
ห้องน้ำที่สามารถ
น่ากินขนมเบื้อง
ใช้ได้นะครับใช้ได้
นี่ไงที่เขาอยากกินอ่ะ
ท่านไม่ทราบท่านถาม
ก็เอาดิอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ได้นะครับ
เอาไหน
มะม่วงเบาไก่ย่างไก่ย่าง
ขอ อะไร ถ้าจะดูให้ใกล้เข้ามาเข้ามาที่ชั่วคราว
ย่างไหวสั่นในจักหน่อยด้วยจ้ะ
ถือว่าวัดไทรใหญ่
เราจะมาเดินช้าแบบค่อยๆไปไม่ได้เด้อคนเยอะ
เป็น วัดแห่ง ความศักดิ์สิทธิ์
นี่
คนเบียดกัน
ท่านทุกคนความปรารถนาที่จะได้
อันนี้น่า
ถ่ายได้ไหม
มีโอกาสเดินทางมาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ไข่ปลาหมึก
เมื่อมีงาน
นี่ไง
ประจำปีหรืองานต่างๆทุกท่านไปนะครับพี่น้องชาวไทย
สาหร่ายพวงองุ่น อยากกินอ่ะ มีแต่แนวอยากอยาก
แล้วกลับมาค่อยซื้ออ่ะอยากกินอันนี้ใช่ไหมค่อยซื้อ
หลั่งไหลเดินทางมาด้วยความศรัทธา
อันนี้คือ
น้ำลำไย
น้ำลำไย
เพราะความศักดิ์สิทธิ์นะบ้านเมืองของเรา เรามีการที่มีโอกาสก็
ปูไข่มีปูไข่ด้วยเหรอ
ดูรส ดูรสด้วยเด้อ
ทำฟรีมีปูไข่
ทางมามีโอกาสได้
ตัวละยี่สิบ ดูรสด้วย
ทำงานในตรงนี้นะครับ
แต่มันเป็นปูไข่อ่ะ หมดแล้วไป
อันนี้อะไรอ่ะ
ตาล
น้ำตาล ขนมตาล
น้ำตาลสด
เราก็มาซื้อข้าวโพดอบเนยเนาะร้านเพิ่นก็มีไข่นกกระทา
วัดไทรใหญ่นะครับได้เดินทางมา
สิ่งที่อยากกิน
ร่วมไม้ร่วมมือด้วยแรง ศรัทธาอย่างยิ่งนะครับ ได้ศรัทธากับพี่น้องชาวไทยใหญ่ก็เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะเป็นการจัดสถานที่ ขอจะเป็นการเลี้ยงอาหารก็เราเรา
ใส่นม
อาสังฆทานสังฆทานอยู่วัดท่านมีโอกาสได้ทำสังฆทานบางท่านนะครับอยากจะทำสังฆทานเดินทางไปวัดวันดีวันจันทร์นะครับพระก็ไม่พร้อมของก็ไม่มีมาที่นี่เสร็จเลยนะครับพระครูเสร็จขึ้นไม่ต้องไปหาพระไม่ต้องไปหาของนะครับสั่งของก็ทานตั้งอกตั้งใจจะ
ใส่ค่ะ
เพื่อสะเดาะเคราะห์นะครับ เพราะเราบางคนก็อยู่ในการทำสังฆทานตลอดจนจะได้ อนุโมทนาบุญกับทาง ทุกอย่างนะครับที่เราจะได้ ตั้งอกตั้งใจที่จะได้ทำนะครับ
ไป ไปกินข้าวดีกว่า
หนู
ไม่ได้ทาน